อืมเห็นไหมหลังเรียบขึ้นเยอะเลยอู้ ลูกพ่อลูกแม่นะ เป็นไงบ้าง เบาไหม อันนั้นเบาแนวกระดูกสันหลังเรียบนะเมื่อกี้เนี่ยจับเมื่อกี้เนี่ยสูงสูงต่ำต่ำ เหมือนกับอะไรนะดอยขึ้นทางดอยเลยนะสูงสูงต่ำต่ำเป็นไงเบาหรือยังนะ ต่อไปถ้าถ้าผีเสื้อ ถ้าเทพนมแล้วครับเดี๋ยวเสร็จจากนี้คอนะ ครับ เอาท่าผีเสื้อ มือ ให้เรามายืนตำแหน่งซ้ายมือขวานี้ นะผีเสื้อ up butterfly กดลง กดแล้วก็บิดนะครับอ่า ให้อ้าปากนะครับอ้าปากนะกดหายใจเข้าหายใจออกแล้วก็กด หายใจเข้าครับแล้วกดอ่า เป็นไงรู้สึกเบาหรือยังครับ เบาหรือยังครับ รู้สึกเป็นไงบ้าง อะไรนะ
สบายค่ะ สบายค่ะ
เห็นไหมวิชาใช้ได้จริงถ้าเรากดได้เป็นนะ ต่อไปเราจะมาทำฝั่งด้าน เอาเอาด้านที่เขามีปัญหาก่อนนะด้านซ้ายให้เรามายืนตำแหน่งด้านซ้ายก่อน ยืนตำแหน่งด้านด้านซ้าย นะฮะ ต่อไปเรายกศีรษะ ไปทางฝั่งด้านขวาให้หน้าเขามาหันทางฝั่งเราเห็นไหม อันนี้เป็นท่านอนคว่ำแต่ท่านอนหงายก็หน้าอีกอย่างหนึ่งเห็นไหมเป็นลักษณะนี้ แล้วเรายืน ยืนไปด้วยสิบเอ็ดให้ย่อเข่ามือขวามือซ้ายอยู่ที่กกหู มือขวาอยู่ที่ตำแหน่งหัวไหล่ยืดให้สุดก่อน พอยืดสุดเขาไม่เก่ง อ่า เป็นไงบ้าง
<laughs> โล่งค่ะ
ได้ยินหรือยังอะไร ไม่ใช่ลงศพนะโล่งนะ เดี๋ยวได้ยินเป็นโลงไอ้เสร็จโอ้อะไรกู อีออกอีออกกูกลับบ้านก่อนนะ <laughs> ตัวใครตัวมันนะ นอนต่อเป็นไงเดี๋ยวคอโล่งขึ้นไหมครับ เห็นไหม ต่อไปอีกด้านหนึ่งด้านหนึ่งมาทางฝั่งอีกเหมือนกันเห็นไหม วางตำแหน่งคอลักษณะเงี้ยเห็นไหมแค่นิดเดียวไม่ต้องเยอะเห็นไหมก็ลักษณะหน้าเขาจะมาหาฝั่งเรา มือมือซ้ายอยู่ตำแหน่งหัวไหล่มือขวาอยู่เนี่ยแล้วเรายืนเห็นไหมก็ยืนเนี่ยยืดให้สุดก่อน ยืดให้สุดเขาไม่เกร็งออกแรงเออ เออ เป็นไง สองข้างพร้อมกันเสร็จแล้วเป็นไงบ้าง สบายอ่า ได้หรือยังครับ ถ้าได้แล้วต่อไปมาอยู่ช่วงระหว่างเอว ท่าคันธนู คนที่อยู่กับพื้นเหมือนกันแล้วใช้ศอกนะวิธีการยืนเนี่ย ผมตัดขาออกมันก็เหมือนกันเลยนะแล้วคุกเข่าเหมือนกันนะยืนอย่างเงี้ยใช้ศอก แต่เราเรายืนบนเตียงนั่นเองถ้าเรามีเตียงอ่ะมัน smooth เนาะเราก็จะไม่เหนื่อย ถ้าไม่มีเตียงกับพื้นเนี่ย รู้หรือเปล่าหัวเข่าเนี่ย มันเหมือนกับอะไรเราไปลุยเขานะหัวหน้าเข่าเราเนี่ย ขนก็ไม่เหลือนะบอกแค่นี้ รู้จักไหมขนไม่เหลือเป็นยังไงนะเรานอนใช้หัวเข่าเยอะๆนะนะ ต่อไปเอามือมือขวาช้อนเท้าซ้าย ยกขึ้น ช้อนหรือยัง มือซ้ายมือขวาช้อนเท้าซ้ายขึ้นแล้วเราขยับตัวออกมาเล็กน้อยเห็นไหมกันนี้ เราใช้แรงที่เอว มือซ้ายอยู่ช่วงเอวแล้วก็ ซ้ายดันขวาดึงเห็นไหมเห็นไหม ซ้ายดันขวาดึงออกแรงเล็กน้อย แต่ถ้าคนกระดูกเอวหลังแข็งนะเราก็ทำพอประมาณเราไม่ต้องไปทำแรงเยอะ ทีนี้เอวเขายังอ่อนอยู่ใช้ได้อยู่แต่มีปัญหาของหมอนรองกระดูก พอได้ปุ๊บสลับมือ มือขวาอยู่ด้านนอกมือซ้ายอยู่ด้านใน นะ พอตรงปล่อย มันจะมีลักษณะสองทางนะมือซุก มือซุกผมติดคำเมืองนะมือสอดเข้า แล้วมือขวาอยู่ด้านนอกใช้แต่วางมือลักษณะเหมือนกัน สำหรับท่านนะครับ พอเรายืนตำแหน่งเอาเป็นตรงนี้เรามาจัดตำแหน่งตัวเองก่อนเนาะให้เราใช้เท้าซ้ายยืนด้านหน้าเท้าขวายืนด้านหลัง เป็นลักษณะนี้เพื่อเราจะ อะไรเราใช้แรงเอวได้มือซ้าย สอดเข้าหน้าขาจับไว้ที่หน้าขา มือขวาดันซ้ายดึง นะ ไล่ไปเรื่อยๆครับเนี่ยกระดูกอ่อนอย่างเงี้ย พอไล่เสร็จทำไมครับทำยังไงเราเปลี่ยนมือสลับมือ ให้มือซ้ายอยู่ด้านหน้ามือขวาก็วางลักษณะเดียวกัน วางอย่างไรก็ได้ครับในไล่เรื่อยๆนะทำค่อยๆเป็นเป็นอันคลายกล้ามเนื้อช่วงเอวด้วยไล่ข้างนี้ ลง ได้ได้ ไม่พวกนี้ท่าที่คุณวัดทำนี่นะมันเป็นท่าเสริมสำหรับถ้าเราเรียนพวกนี้เสร็จเนาะเรามาใส่ได้ไม่ได้เนี่ยก็จับผมก็เราผมก็ทำได้หมดแต่เราเราไม่สอนออกนอกที่จะเหนือจากนั้นนะเดี๋ยวคนที่เรียนมันจะงง มันทำได้ไปวางเงี้ยวางหน้าขาเราเพื่อ save ตัวเรานะเราทำเงี้ยเราก็ยืด เพื่ออะไรเนาะเราไม่เหนื่อยเกินไม่หนัก ถ้าเจอขาใหญ่ๆนี่เอาเรื่องนะครับเราเจอสักสองสามเคสเราจะเลี่ยงเพราะเราเราต้องใช้แรงนะเป็นลักษณะเดี๋ยวทำพวกนี้ทำไปก่อนเพราะเทคนิคแบบนี้พวกที่เป็นอย่างนี้มันเป็นเทคนิค ที่เสริมมาให้เราเบาขึ้นนะ ต่อไปลงมาที่ข้อข้อพับเท้า ต่อไป จุดเวยจง เวยจงฉิวนะครับแก้ปวดหลังปวดเอว เยาส่วนทง เวยจงฉิวนะครับผมไม่ได้สอนนานเลยนะต่อไปกดเลยครับ เวลาเรากดถ้าเราไม่ชำนาญไงพับข้อเท้าขึ้น ยกขึ้นนะครับแล้วกดลงหาตำแหน่งจุดเวยจงกดลงนะครับ เป็นไงแม่นาคมาหรือเปล่า โอ้ยพี่มากจ๋า พี่มากจ๋าเนี่ยโดนจุดแล้วมันโอ้ยอะไรนะจริง เป็นไงบ้าง จี๊ดเลยเหรอครับ ร้องแบบร้องแบบแม่นาคดูนี่เป็นยังไงบ้าง โอ้ยพี่มากจ๋า เจ็บไหมครับปวดไหม เจ็บมากเจ็บน้อย เจ็บกลางๆพอดีนะเห็นไหมถ้าเรากดจมนะมันโอ้ย แล้วเราปล่อยเป็นยังไงบ้าง ร้อนลงขาไหม ร้อนปุ๊บลงเลยนะอ่าผมก็ข้ามขั้นตอนหนึ่งไปก่อนก่อนที่เราจะทำเนี่ยเราก็จับน่องก่อน น่องก็ตึงไม่ตึงเนี่ยจะเป็นการเทส สร้างความมั่นใจให้กับคนไข้แล้วเราจะได้ทิปเยอะๆเห็นไหม เรากดลงไปแล้วจับคอหมู กดลง เสียบ พับให้สุดก่อนนะพับให้สุดเราเสียบหนึ่งสองสาม แล้วเรา ปรับพับเนี่ยเวลาเรา ขออนุญาตนะครับเวลากดจะมีหน้าแก้มเห็นไหม ซ้ายขวาเนี่ยเราเอามือเนี่ยสันมือเนี่ย กดลงกระแทกลงเงี้ย ลงรักแร้แล้วก็แขนเรา ตึงๆอย่างเงี้ยเราเอาน้ำหนักเรากดลงหนึ่งสองสามแล้วเราก็สับมือ มือขวาจับที่ข้อเท้ามือซ้ายอยู่ด้านในปรับ หนึ่งสองสาม แล้วเราก็ยกขึ้นทุบ มือซ้ายจับข้อเท้าขวาเอามือขวาทุบ เคาะเคาะเคาะป๊อกป๊อกป๊อก แล้วเรามาจับน่องดูเห็นไหมนิ่มเลยเนี่ย เป็นไงบ้าง เอามาอีกข้างหนึ่งเสร็จแล้วยัง เป็นไงบ้างข้างซ้ายยกดูเป็นไงบ้าง เบาไหม เบานะครับ ต่อไปมาทางฝั่งด้านซ้ายกดจุดกุยจง ยกขึ้นพับไปสุก่อนเห็นไหมเนี่ยพับยังติดติดอยู่เลยเนี่ยเนี่ยติดหน่อยๆกดข้อเท้า กด เป็นยังไงบ้าง ไม่ปวดเหมือนฝั่งซ้ายเหรอ น้อยกว่าหาตำแหน่งใหม่ตำแหน่งใหม่ มันไม่น่าเลย โอ้ยโดนแล้ว เป็นยังไงบ้าง พี่มากจ๋าหรือเปล่า ใช่ไหม เออใช่เลยเนี่ย ถ้าเรากดบางทีนะมันตำแหน่งเดียวกันนะมันเลื่อนมานิดนึง บางทีตำแหน่งนั้นมันไม่ปวดนะขามันมีสามเส้นนะ เส้นนอกเส้นใน และเส้นกลางเนี่ยกดเห็นเป็นไงบ้างอุ้ย แซ่บอีหลีนะ เป็นไงบ้างปล่อย ร้อนลงขาไงไหม มีไม่ไม่มีร้อน ร้อนไม่มากไงอ๋อ เอาเราเสียบพระพิสุทธิ์เสียบข้อหมูหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเออผ่าน เออแล้วก็ อันนี้เราจับมือขวาเห็นไหมเมื่อกี้เราจับมือซ้ายนี่เราจับมือขวาเราต้องฝึกด้วยนะซ้ายขวาให้ทำได้นะอ่ะ สองสามหนึ่งสองสาม ลองยกขาขึ้นดูดิเป็นไงบ้าง เบาไหม เบาอ่านอนหงายนอนหงายต้องเบาถ้านอนคว่ำนอนหงาย นอนคว่ำเบาแล้วก็เปลี่ยนเป็นนอนหงายพูดพูดผิด ตัวนี้มาคอ คออกเอว ขยับขึ้นอีกครับขึ้นอีก ขึ้นมา ก็ออกก็ได้ไม่ออกก็ได้ครับถ้าไม่เอาออกคุณนอนมันจะมันจะเป็นก้อน มาหรือยังให้เรามายืนบนเหนือศีรษะนะครับต่อไปเราก็นั่งชันเข่าถ้าเรามีเตียงผมใช้อย่างนี้นะคนที่ไม่มีเตียงก็ใช้หัวเข่าชันลงไป ต่อต่อไปถ้าเรามีหมอนเนี่ย ก็ให้หมอนเราออกมาจากคอเล็กน้อยเพื่อเรามือสอด สอดเข้าไปตรงช่วงคอได้ครับถ้ามันถ้าเราเอาหมอนนะชิดติดกับช่วงทีหนึ่งเนี่ยเรามือสอดเข้าไปไม่ได้ แต่ถ้าเราห่างออกมานี้เราเพื่อตรวจเช็คแนวกระดูกคอก่อนเนี่ยเป็นไง เราใช้อะไรรู้ไหมครับ ใช้นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนาง ทำเป็นลักษณะเงี้ย ไล่ขึ้นทีหนึ่งทีทีหนึ่ง